สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
อาจารย์ดรธีรวัฒน์นะคะ เรียกกันสั้นๆค่ะ อาจารย์คะตอนนี้กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องทูตอัตลักษณ์ไหมไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าในจุดประสงค์ของในการทำโครงการนี้เป็นอะไรอย่างไรบ้างคะ
ที่จริงภายใต้แนวคิดของ
สั้นๆนะคะ
Soft Power ครับ
ค่ะ
เราอาจนำอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมการแต่งกาย แล้วก็เรียกว่าหัตถกรรมไทยด้านการทอผ้าไหม
ค่ะ
ไปสู่ในสากล ผ่านหัวใจของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะฮะในการเชื่อมโยง สืบสานวัฒนธรรมของผ้าไหมไทยสู่สากลนะครับ
ค่ะเป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะค่ะเพราะว่าก็จะได้มีคนที่อยู่ในท้องถิ่นณประเทศนั้นๆที่จะ คอยช่วยเหลือทางด้านต่างๆนะคะและถึงแม้ว่า ไม่มีการ จัดงานจากทางด้านกรมหม่อนไหมตรงนี้แต่ว่าตรงนู้นนี่ก็สามารถที่จะจัดงานโครงการหรือว่าประสานงานอะไรกับ หน่วยงานต่างๆที่นั่นได้หรืออาจจะเป็นงานเทศกาลไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีมากเลยค่ะ ก็ขอนะคะให้กำลังใจทางกรมหม่อนไหม
ครับผม ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราเอาพี่น้องของพวกเราที่อยู่ในต่างประเทศ
<laughs> ค่ะ
นะครับ เราเป็นตัวเชื่อมโยง ภายใต้แนวคิด Soft Power ถึงเป็นโอกาสของผ้าไหมไทยในระดับโลกครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ